เอาฌานไปทำอะไรฌานมันเป็นความสงบ เอาไปทำอะไรก็เอาไปดับอกุศลไงเอาไปพักสงบไงเอาไปอิ่มเอมอยู่ในอารมณ์เดียวไม่ไปปรุงแต่งด้านอื่น เอาไว้หลบภัยจากมารผู้มีบาปทำอันตรายแก่เราเอาไว้หลบจากการพยาบาทเบียดเบียนเอาไว้หลบจากความเลวความชั่วเอาไว้เป็นกำลังในการพิจารณาวิปัสสนาเอาไว้เป็นกำลังในการเจริญปัญญาเห็นตามเกิดดับของจิตผมพยายามมา ยี่สิบ ปีแล้วพยายามเกาะที่ลมไม่ให้หลุดมันก็หลุดตลอดเพราะเราไม่มีความเพียรไงประเด็นน่ะ มันหลุดไปทำยังไงรีบรู้ตัวกลับมาเราต้องอาศัยความเพียรเฮ้ยอย่าให้หลุดไม่หลุดมึงต้องไม่หลุดอย่าหลุดนะต้องกำกับอย่างนี้เลยเวลามันทำท่าจะเคลิ้มๆปุ๊บต้องรีบรู้ตัวลืมตาขึ้นมาตายหาแล้วจะหลับไม่เอาหลับไม่ได้ต้องมีสติรู้ตัวกลับมานั่งรู้ลมหายใจรู้ลมหายใจเข้าพุทหายใจออกตัวหายใจเข้าพุทหลุดไปอีกแล้วมึงอย่าหลุดสิหลุดไม่ได้นะต้องกลับมารู้ที่ลมบังคับไว้อย่าให้หลุด บอกตัวเองในใจอย่างนี้เลยไม่ได้นะห้ามหลุดเด็ดขาดอย่าหลุด ทำหรือเปล่าไม่ได้ทำเวลามันหลุดล่ะก็ปล่อยเพลินเคลิ้มสับประงกแงกงัก นั่งยันตายก็ไม่ได้อะไรเพราะอะไรมันไม่มีความเพียรไง เออความเพียรคือบังคับกันไว้อย่าให้มันหลุดอย่าให้มันไปคิดคิดปุ๊บรู้ปุ๊บรีบดึงกลับเลยอย่าให้หลุดสิหลุดได้ยังไงอย่าให้หลุด ต้องกำกับกันไว้อย่างนี้บังคับกันไว้อย่างนี้อย่าให้ไปไหนไม่ให้ไปไหนเด็ดขาด จ่อลงเลยจ่อลงที่พุทโธอย่าให้หลุดจากพุทโธ แล้วมันจะอะไรมันจะสงบลงเรื่อยๆสงบลงเรื่อยๆสงบลงเรื่อยๆมันจะแน่นิ่งอยู่กับพุทโธทีนี้มันก็จะไม่หลุดจากพุทโธ เมื่อไม่หลุดจากพุทโธมันก็จะไปคิดอย่างอื่นไม่ได้ เพราะถ้าไปคิดอย่างอื่นได้แสดงว่าหลุดจากพุทโธถ้ารู้อยู่กับพุทโธมันจะไปคิดอย่างอื่นไม่ได้จ่อลงเลยอย่าให้หลุด บังคับไว้ตรงนี้มึงอย่าหลุดนะ บอกตัวเองในใจหลุดไม่ได้นะมึงห้ามหลุดเด็ดขาด อ่าหยิกตัวเองตีตัวเองอย่าให้หลุด ถ้าหลุดไปใช้ไม่ได้แสดงว่าอะไรไม่มีกำลังไม่มีความเพียร ยังบังคับบัญชาตัวเองให้อยู่ในกุศลไม่ได้ทำยังไงทำต่อไปบังคับต่อไปลงตรงที่ตรงนี้อย่าให้หลุด อย่าให้การพยาบาทเบียดเบียนงอกขึ้นมาได้อย่าให้อกุศลแม้แต่ปลายขนทรายเนี่ยหลุดขึ้นมาได้ มันไม่บังคับบัญชากันไว้มันไม่ควบคุมนั่นแหละเรียกว่าไม่มีความเพียรนี่แหละอาการของความเพียร ความเพียรนี่แหละทำให้สติตั้งมั่นได้ ความเพียรชอบทำให้เกิดสัมมาสติ ความระลึกได้ เมื่อสติดีคือดึงกลับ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 ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์อันเดียวได้สมาธิจะดีตามสมาธิคืออะไรฌานเกิดไงอย่าให้หลุด นั่งยันตายก็ไม่ได้หาอะไรถ้าปล่อยให้หลุดไปเรื่อยเพลินไปเรื่อยคิดไปเรื่อยอย่าให้หลุดเด็ดขาดบังคับกันไว้ไม่เอาไม่ให้หลุด ถ้าไม่สงบทางไงลุกไปเดินจงกรมเลยตายหาแล้วฟุ้งซ่านจะเลยไม่สงบเลยไปเดินจงกรมเปลี่ยนอิริยาบถปวดขาทำยังไงลุกไปเดินจงกรม ทำยังไงขาขวาก้าวพุทขาซ้ายก้าวโทขวาขาก้าวพุทขาซ้ายก้าวโท พุทโธพุทโธพุทโธไปเดินปกตินี่แหละเดินไปเดินกลับเดินไปเดินกลับมีสติจดจ่อลงที่ข้า ขาแต่ละข้างแล้วเอาพุทโธไปกำกับไว้อย่าให้คิด อาการเดียวกันเลยคิดพุทโธอย่างเดียวไม่คิดอย่างอื่น อย่าให้หลุด หลุดไม่ได้นั่นแหละความเพียร บังคับกันไว้ไม่เอาไม่หลุดชีวิตกูจะเป็นยังไงก็ตามกูต้องรู้อยู่ตรงนี้ไม่ไปรู้อย่างอื่นไม่ไปรู้อย่างความคิดอื่น ลงที่ตรงนี้เวลานี้หน้าที่การงานเราเวลานี้คือรู้อยู่กับการเดินหน้าที่การงานนี้เรารู้อยู่กับพุทโธ รู้แค่นี้ไม่ไปรู้อย่างอื่นฟาดมาลงไปอย่าให้มันหลุด ด่าตัวเองในใจอะไรด่าไปทำไมมึงไม่รู้จักมีสติสัมปชัญญะ ปล่อยให้ไหลเพลิดเพลินไปตามอารมณ์ได้ยังไงไม่เอาไม่หลุดไม่ให้หลุดกลับมาพุทโธพุทโธพุทโธต่อไป อย่าให้หลุด นี่แหละความเพียร ความเพียรตัวนี้แหละจะเป็นเหตุนำสู่สมาธิ เพราะอะไรมันรู้ตัวตลอดเวลามันไม่อะไรมันไม่ให้หลุดเลย จำไว้รู้พุทโธแสดงว่าเรามีสติพุทโธหายแปลว่าลืมไปแล้วหลุดไปแล้ว จำไว้อย่างนี้เลยง่ายๆสั้นๆแค่นี้พุทโธอยู่ยังคิดพุทโธได้แสดงว่าสติยังรู้อยู่ พุทโธหายไปแล้วหลุดไปแล้วแสดงว่าหลุดไปแล้วเนี่ยไม่อยู่กับพุทโธแล้วลืมไปแล้วหลงไปแล้วหายไปแล้ว มารผู้มีบาปลากไปกินเรียบร้อยแล้วทำยังไงรีบรู้ตัวให้เร็วกลับมาพุทโธต่อไปทำยังไงทำสมาธินานๆนี่ไงพุทโธนี่ไง ฝึกทุกวันทุกวันมันจะแน่นิ่งไป เออเมื่อวันหนึ่งเราได้ปฐมฌานวิตกวิจารเกิดจนได้ปีติเดี๋ยวร่างกายมันจะสงบระงับ เมื่อปีติเกิดร่างกายจะสงบระงับเมื่อร่างกายสงบระงับสุขจะเกิด เพราะอะไรร่างกายมันไม่เมื่อยล้าแล้วไงมันไม่ไหวติงแล้วสุขจะเกิดขึ้นเมื่อสุขเกิดขึ้นก็จะนั่งสมาธิได้ยาวเลยทีนี้ เพราะอะไรมันไม่เจ็บป่วยได้ไข้กับอะไรร่างกายก็สงบระงับ นี่แหละที่มาของการเข้าไปอยู่ในฌาน นั่งไปชั่วโมงสองชั่วโมงก็ไม่รู้สึกอะไรแน่นิ่งอยู่กับความสุข อิ่มอยู่ในอารมณ์นั้นตลอดเวลา หาอะไรสุขกว่านี้ไม่มี นอกจากสุขในสมาธิ สอนเข้าฌานหน่อยครับก็เมื่อกี้เนี่ยสอนไปแล้วนั่นน่ะ มึงไม่ได้ฟังเหรอกูก็เหนื่อยนะมึงมาถามกันซ้ำๆซ้ำๆกูก็เหนื่อยนะ เออมึงจะให้กูตอบคำตอบเดิมๆสอนเข้าฌานสอนเข้าฌาน กูสอนไปแล้วนะการเข้าฌาน ไปฟังย้อนหลังเอานู่นสอนเชื่อมจิตกระโถนไหมล่ะเอากระโถนไปเชื่อมไหมตีกระบาลสักทีหนึ่ง อ่า เชื่อมได้แน่กูรับประกันติด อืมกระโถนกูเนี่ยติดกับกระบาลมึงเนี่ยเชื่อมติดแล้ว ต้องได้ฌานหนึ่งก่อนไหมถึงจะบรรลุโสดาบันได้ไม่จำเป็น อ่าความสงบระดับหนึ่งก็พิจารณาปัญญาได้มันอยู่ที่อินทรีย์ความยิ่งหย่อนของแต่ละคน แต่อาจารย์จะบอกให้ในยุคปัจจุบันเนี่ยสมควรได้ฌานหนึ่งเป็นอย่างน้อยเพราะอะไรกิเลสมันหนา มันไม่มีที่จะหลบ เออแป๊บเดียวกุศลอกุศลแทรกแล้วแป๊บเดียวอกุศลแทรกอีกแล้ว มึงจะสงบยังไงอ่ะจะหาที่พักยังไงมันไม่มีที่พัก เลยต้องไปสงบที่อะไรฌานช่วงแรกจึงต้องอาศัยการทำความเพียรฝึกสติเยอะๆเมื่อสติตั้งมั่นได้สมาธิจะเกิดสมาธิคือฌานหนึ่งจะเกิดขึ้นตั้งมั่นได้ เวลามีกำลังของสมาธิเป็นบาสารจะมีแต่วิตกวิจารแล้วอย่าให้เกิดปีติสุข เวลาเดินปัญญานะสมมุติได้ปฐมฌานแล้วเนี่ยเข้าวิตกวิจารแล้วเนี่ยอย่าให้ไปปีติกับสุข ตัดปีติออกอย่าไปเอาปีติไว้ ถ้าจะเอาแค่นี้นะจะไม่ไปฌานต่อจะไม่ไปฌานสองต่อ รักษาวิตกวิจารไว้วิตกวิจารเนี่ยคือรักษาสภาวะของกุศลไว้ คงตัวตัวนี้ไว้วิตกวิจารตัวนี้จะไม่มีอกุศลแทรกเพราะอะไรมีกำลังของฌานเป็นบาทฐาน แต่เราไม่ให้มันเกิดอะไรไม่ให้เกิดปีติกับสุขรักษาแค่นี้ไว้ ไม่ไปปีติกับมันไม่ไปยินดียินร้ายกับมันเห็นโทษของปีติ เนี่ยกำลังเห็นโทษของฌานแล้ว แต่ก่อนจะเห็นโทษของฌาน มันต้องเห็นอะไรก่อน ต้องเห็นอกุศลก่อนว่าการพยาบาทเบียดเบียนมันดับไปแล้วจึงได้ปฐมฌาน เพราะฉะนั้นคนที่บอกว่าสอนฌานพระพุทธเจ้าเนี่ย มันเข้าใจผิด มันยังไม่เห็นมันยังไม่ได้ฌานเลยมันจะไปทำฌานพระพุทธเจ้าได้ยังไงมันยังละการพยาบาทเบียดเบียนไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นการทำฌานที่เขาบอกว่าฌานพระพุทธเจ้าเนี่ยแล้วเป็นวิปัสสนาด้วยเนี่ยมันต้องได้ฌานก่อน ก็มันอาศัยฌานแล้วการไปเห็นสติปัฏฐานสี่เห็นในฌานเห็นยังไงเนี่ยกูยังไม่อยากจะพูดในกลุ่มนี้เนี่ย เพราะอะไรเพราะไม่อยากพูดในกลุ่มนี้เพราะคนมันหลายหลากหลายพอเวลามันพูดไปมันไม่เข้าใจ เดี๋ยวมันจะงงมันเสียเวลาพูด เอาสั้นๆ การได้ฌานแล้วคือนิวรณ์ห้าดับหมดแล้วอกุศลดับหมดแล้วการพยาบาทเบียดเบียนดับหมดแล้วมันต้องได้ฌานแล้ว เมื่อได้ฌานแล้วจะไปเห็นวิปัสสนาในฌานยังไง ก็รักษาระดับของวิตกวิจารคือวิตกในอะไรวิตกในโทษของฌาน วิตกในปีติปีติมีโทษยังไงสุขมีโทษยังไงเห็นตัวนี้ เห็นอาการอย่างนี้เนี่ยเห็นอาการของมันเนี่ยเห็นอาการในปีติและเห็นอาการในสุขว่ามันมีโทษยังไงในสมาธิ ถ้าเรารักษาของวิตกวิจารไว้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาของสมาธิเนี่ยมันมีโทษยังไงเกิดขึ้นกับเรา เราเข้าไปติดในปีติเราเข้าไปติดในสุขแล้วแช่อยู่ในความสุขอิ่มอยู่ในความสุข มันมีประโยชน์อย่างไรในความสุขนี้เห็นโทษของมันไหมโทษจากการในแช่ในความสุขเฉยๆแต่ไม่เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาจะมองเห็นโทษเราจะเห็นแต่อาสาทะคือรสอร่อยอย่างเดียวของสมาธิแต่ไม่เห็นโทษ ของอาทินภะคือโทษของความเป็นอะไรเนี่ยความเป็นโทษของสมาธิเราไม่เห็นมันว่าเข้าไปแช่อยู่ในสมาธิเราไม่เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาจะเป็นโทษยังไงเรามองไม่เห็น เห็นไหมวิตกวิจารอยู่ในสมาธิว่ามีโทษอย่างไรในปฐมฌาน แต่มันต้องได้ปฐมฌานแล้วมันจึงเห็นโทษไม่ใช่ยังไม่เข้าปฐมฌานเลยแต่มึงจะไปเห็นโทษในปฐมฌานมึงยังไม่เข้าไปมึงจะเห็นได้ยังไงใช่หรือเปล่ามันต้องเข้าไปก่อนจึงเห็น เออ ฉะนั้นหลายคนบอกว่าจะไปเห็นโทษในฌาน จะไปทำวิปัสสนาในฌาน จะไปพิจารณาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในฌานมึงยังไม่ได้ฌานมึงจะเข้าไปพิจารณายังไง ใช่เปล่า อ่ะอยากเข้าบ้านในบ้านเนี้ยมันมีอะไรบ้างเหรออยากรู้จังเลยอยากรู้มึงต้องเดินเข้าไปในบ้านก่อน มึงไม่เดินเข้าไปในบ้านมึงจะรู้ได้ไงว่าในบ้านมีอะไร ใช่หรือเปล่า เออนี่ยังไม่เข้าไปเลยมันจะรู้ยังไงล่ะมันก็ไปรู้ไม่ได้ไงประเด็นน่ะ นั่นแหละปัญหา หลายคนไปเข้าฌานเอาไปเข้าใจผิด เออคิดว่ามันเข้าไปแล้วมันยังไม่ได้เข้าหาอะไรเลย ไปมโนเพ้อพบไปปรุงแต่งเออเองคิดเองเออเองทั้งสิ้น